เดือดสุดชาวเขมรประกาศเคลมหมูกระทะกับปลาตะเพียน และวัดไชยวัฒนาราม ในละครพรหมลิขิตไม่ได้มาจากไทย ทำชาวเน็ตไม่ทนซัดสนั่น ดราม่าร้อนเดือดในโลกโซเชียล เมื่อชาวกัมพูชาหรือชาวเขมร ประกาศเคลมหมูกระทะและปลาตะเพียนสานในละครเรื่องพรหมลิขิต มาจากประเทศกัมพูชาไม่ใช่ประเทศไทย เท่านั้นไม่พอ วัดไชยวัฒนารามอยุธยา ก็ได้อิทธิพลมาจากประเทศกัมพูชาไม่ใช่ประเทศไทยเหมือนกัน โดยมีผู้ใช้เฟซบุ๊กชาวเขมรคนหนึ่ง ได้โพสต์ภาพคุณหญิงจำปาที่สั่งให้บ่าวสานปลาตะเพียนเพื่อให้กับพ่อเรืองและพ่อฤทธิ์ที่กำลังเป็นทารกอยู่ พร้อมประกาศเคลมปลาตะเพียนเป็นของเล่นของเขมร ว่าปลาตะเพียนตะเพียนเพี้ยนมาจากภาษาเขมร คือกำเพี้ยน เตียคำเพี้ยนกะเพี้ยน ที่แปลว่าปลาตะเพียนในภาษาไทย เป็นของเล่นที่ใช้ใบมะพร้าว ใบจากหรือใบตาล ใบเตย ก็ได้เอามาสานเป็นตัวปลาตัวสัตว์ต่างๆ จักจั่น ตั๊กแตน เป็นการสานใบไม้ ซึ่งเป็นของเล่นเขมรสำหรับให้เด็กน้อยไว้เล่น จากนั้นผู้ใช้เฟซบุ๊กชาวเขมรคนนี้ก็ได้โพสต์ภาพฉากกินหมูกระทะที่เป็นกระแสฟีเวอร์สนั่นโซเชียลในละครเรื่องพรหมลิขิต พร้อมประกาศเคลมหมูกระทะอีกว่า จุกพนมหรือหมูภูเขา ได้อิทธิพลการกินแบบปิ้งย่างมาจากเกาหลี เป็นอาหารอย่างหนึ่งของกัมพูชาที่นิยมกินกันอย่างแพร่หลาย ถูกถ่ายทอดออกมาในเรื่องพรหมลิขิตของไทย นอกจากนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊กชาวเขมรดังกล่าว ยังโพสต์ภาพวัดไชยวัฒนาราม จังหวัดอยุธยา ในละครเรื่องพรหมลิขิต ในฉากที่เบลล่าหรือการะเกดได้ไปวัดนี้พร้อมข้อความอีกว่า วัดไชยวัฒนารามเป็นวัดเก่าของไทยในสมัยอยุธยา ครั้งหนึ่งเคยเป็นอาณาจักรอยุธยาที่รุ่งเรือง แต่ถูกพม่าตีแตก และกวาดต้อนชาวอยุธยาไปจำนวนมาก ปัจจุบันคนพม่าเรียกชาวอยุธยาว่าโยเดีย ที่หมายถึงผู้แพ้พ่าย ซึ่งแน่นอนวัดชัยได้อิทธิพลศิลปะจากวัฒนธรรมเขมรกัมพูชามาสร้างในครั้งที่เขมรขยายอำนาจอิทธิพลมายังสยามก่อนเริ่มเสื่อมอำนาจลง ทำเอาชาวเน็ตชาวไทยไม่พอใจอย่างแรงเข้ามาถล่มผู้ใช้เฟซบุ๊กชาวเขมรที่ประกาศเคลมทั้งปลาตะเพียนสาน หมูกระทะ และวัดไชยวัฒนารามในละครเรื่องพรหมลิขิตมาจากประเทศกัมพูชา ว่าทุกอย่างบนโลกนี้คือของเขมรหมดเหรอ ซึ่งถ้าปลาตะเพียนเป็นคำที่เพี้ยนมาจากภาษาเขมร คือต้องเป็นคำที่ใช้กันบ่อยๆ ใช้คุยกับต่างชาติเพื่อซื้อขายพร้อมถามกลับ แล้วไทยไปซื้อปลาตะเพียนจากเขมรเหรอตลกสิ้นดี ส่วนเรื่องที่บอกว่าหมูกระทะได้อิทธิพลการกินแบบปิ้งย่างมาจากเกาหลี และเป็นอาหารอย่างหนึ่งของกัมพูชาที่นิยมกินกันอย่างแพร่หลาย ถูกถ่ายทอดออกมาในเรื่องพรหมลิขิตของไทย ขอหลักฐานหน่อยว่ามาจากกัมพูชาจริงไม่ใช่มั่วไปเรื่อย ซึ่งชาวเขมรที่เคลมหมูกระทะเคยไปเกาหลีไหมก่อนเหอะ หมูย่างของเกาหลีจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนั้นมันจะเป็นกระทะหลุมลงไปแล้วย่างอะไรเยอะแยะอยู่ในนั้น ส่วนหมูกระทะของไทยสมัยก่อนไม่ได้เรียกว่าหมูย่างเกาหลี แต่ไม่บอกว่าเรียกว่าอะไร แต่จะบอกว่าที่เรียกว่าหมูย่างเกาหลีเพราะอิทธิพลหนังเกาหลีในสมัยก่อนที่เริ่มเข้ามาในประเทศไทย ในหนังมันกินหมูย่างกันแบบคีบๆอย่างนี้ คนไทยเลยเรียกว่าหมูย่างเกาหลี ส่วนเขมรไม่น่าจะนิยมในสมัยนั้น ถ้ากินหมาย่างอาจจะใช่ ซึ่งจุ๊กพนมของเขมรเพิ่งมาตั้งชื่อได้ไม่ถึงสามปีนี้เอง จากดราม่าในประเทศของกัมพูชาเองปลุกกระแสชาตินิยม ใครตั้งชื่อว่าหมูกระทะ คนเขมรจะไม่เข้าร้าน มีร้านแรกเปลี่ยนชื่อเป็นจุ๊กพนม หรือหมูภูเขา เลยพากันเรียกตาม และหมูกระทะไทยมีมาหลายสิบปี เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน พาเพื่อนเขมรตำแหน่งระดับออกญามากินหมูกระทะไทย เขาเองยังพูดเลยว่าน่าจะมีแบบนี้ขายในเขมรบ้าง พร้อมถามกลับคนเขมรที่ตั้งเฟซบุ๊กมาเคลมอีกว่า นี้ลงทุนสร้างเฟซมาเคลมเป็นไทยเลยเหรอ น่าสงสารชีวิตที่อยู่ในเขมร แต่โลกออนไลน์อยู่ไทย